มันจะแดงแบบทั้ง
อันนี้คือต้นหยังก็คือ
ฮะ
ต้นลั่งบ่
ต้นหั่ง
ต้นหั่งบ่
ต้นห้าง
แมน
โอ้อัศจรรย์ใจเหลือเกินดอกไม้ต้นไม้สีแดง
พุ่นน่ะเอาใบไปกินกับซุปหน่อไม้ได้บ่
ต้นไม้ ใบแดง
อืม
เจ้าก็ว่าไป
เอาไปกินกับซุปหน่อไม้
เป็นสีเอาไปเอาไปใส่หนึ่งป่าเนาะมกเนาะ คืออยู่เด้อ
เอาน้ำก็กินเลย
ถ้ามันหนาน้ำ มันสวยมาก
แม่นบ่
บ่อน้ำนี่มันเกิดจากธรรมชาติบ่
บ่น้ำกิน
Later on in the night,
อ่าเป็นน้ำเก็บน้ำไว้น้ำใส่ของน้ำ
when the crowds have gone,
อ๋อ
ใช่ค่ะเป็นน้ำธรรมชาติ
อ๋อเอาปลามาปล่อยอยู่เลยบ่
คือสิเย็นเนาะ
we could talk under moonlight till dawn.
เลี้ยงปลา
Mm.
แค่กินน้ำนี่แค่กินบ่ กินบ่
We could stay to watch the sunrise,
อ๋อ
cancel all our plans.
บ่เราเขาสิย่างขึ้นไปเทิง
We don't need a reason why we just can't. Mm. Mm, I wish I could stop time
เป็นน้ำบ่
and stay in this moment, never think about going. Won't you stay with me for a little while? Caught myself free falling deep into your eyes. You came to me without warning, but I knew why. I, mm, I wish I could stop time and stay in this moment, never think about going. Won't you stay with me for a little while? Stay in this moment, never think about going. Won't you stay with me for a little while?
อลังเหมือนกันนะ แม่สงคราม
ต้นรังต้นรังเนาะ โอ้ยเสียงนกเสียงกาห้องด้วยป่ะ
นาคาอีกหนึ่งร้อยเมตรนะครับ ตอนนี้จะเป็นทางลง โอเค โอ้ เวลาลงนี่แบบ พุ่งลงเลยนะ
Later on in the night,
ชันอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
when the crowds have gone,
เขาเจอเวลาโดน ผู้โดนเนาะ ที่ว่ามาเขาคนเฒ่า
We could talk under moonlight
คนหนุ่มเหลือหน่อย
<laughs>
till dawn.
ทางโลกกันนะ
คนหนุ่มเหลือหน่อย
โอเค <chuckles>
เออพี่ทำไมเขาที่ว่าหนุ่มกับหนุ่มที่ ว่าเฒ่ากับว่าเฒ่านะ
We could stay to watch the
ชันอยู่เหมือนกันนะ
แต่กับคนหนุ่มเหลือน้อย
sunrise.
เนี่ยพี่ชัยนี่โดยเฉพาะพี่ชัยเด้อเราเป็นสองซิมเด้อ
Cancel all our plans.
ผู้แม่ผู้แม่
We don't need a reason why we just can't.
ผู้แม่ เนี่ยก็คือเอาผัวอะไรเอาเมียก่อน สองอย่างเลยนะสองซิม ผู้แม่
Mm, I wish I could stop time
ไม่บ่ แม่นบ่แม่น
<laughs>
and stay in this moment, never think
บ่เกี่ยวข่อยเด้อ
เมียลูกหมูป่า
about going. Won't you stay with
ถ้าจะมาหาเที่ยวได้เขาหนึ่งหมูจอด
me for a little while?
คือ
Caught
Rock steady
ปีฟ้าเขาไปนำ
myself free falling
มันแย่งขึ้นขึ้นอีกครั้งเนาะว่าทางนี้นะ
deep into your
ช่วย
ระวังมือเด้อพี่ถือกล่องเนี่ยเจ้า
eyes.
เวลาขึ้นนี่
It came to me without warning,
ไปไปไปเหี่ยวไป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 
อ๋อเมื่อกี้ข่อยเข้าไปแล้ว
เดี๋ยวเขาไปเหี่ยวก็น่า
I,
ไปที่ว่าเขาที่ว่าเขา
อ๋อมีห้องน้ำบริการด้วยนะระหว่างการเดินทางอยู่นะ แต่จะ เป็นจุดๆนะครับผม
I wish I could stop time
นี่คือหัวไม่น่าเลยว่ะนี่วะ
and stay in this moment, never think about going.
หัวเตา
Won't you stay with me for a little while?
ตามนี้กัน ไป ตัว
มีผู้ประสบภัยอีกหนึ่งคน
Stay in this moment, never think about going.
<laughs>
Won't you stay with me for a little while?
แม่ ลึกลับซับซ้อนดีจังเลย นะครับผม นี่ หัวนาคานะครับผมอีกห้าสิบเมตรนะครับผม อันนี้จะเป็นเหมือนเป็นถ้ำนะ ถ้ำหลวงปู่วังนะครับผม เออเย็นจริงด้วย สัมผัสได้ถึงความเย็น
ก็ถอดรองเท้านะคะ ถือเดินเข้าไปด้านในเพราะว่าเราไม่ย้อนดินเลย
โอเค
เราจะเดินออกไปทางนี้เลย
โอเค ได้ครับ
The light is fading fast from this old town, we gotta go. Our bags are packed, so what we waiting for? There's no point in delaying what we both already know. Escape this town with me. Mm, escape this town with me. Mm. We could rent a room and watch the stars dance round the moon. Fall asleep to the sounds of the sea. With you right by my side, it's such a sweet life. Escape this town with me. Mm, escape This time with me. Mm, nowhere else to be. Mm, escape this time with me. Escape this time with me.
ใช่ค่ะหัวนาคาที่
อ๋อ
จุดนี้จะเป็นจุดที่รอนานถ้าเราข้ามมาแล้วเดินมา
ตรงนี้จะเหมือนมากเลย อืม
ใช้เวลารออย่างน้อยก็ ดูเป็น ที่วันนี้ นะคะ ใช่ไหมค่ะ
นี่จะเป็นจุดหัวนาคานะครับที่จะต้อง
เหมือนเลยครับ
เข้าไปข้างในครับ แต่ก่อนที่จะเข้าไปข้างในนี้สะดุดตรงนี้ มองอีกมุมหนึ่งจะเหมือนมากเลย
คือยังหัวแบบหัวงูเนาะ
เหมือนเลย เหมือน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 มาก
หัวงูใหญ่
มีลูกตาด้วยนะครับ แล้วก็ด้านบนก็เหมือนนะจินตนาการของแล้วแต่คนนะ ความเชื่อส่วนบุคคล ไม่บังคับครับผม
โอ้อีกมุมนี้เลย
ตรงนี้จะไม่
เราได้คิวในการถ่ายรูปแล้ว
มีเสียงปู่นะให้เดินชะลอฝั่งด้านนู้นก่อนเดี๋ยวไปถ่ายรูป
อืม
มาค่ะตรงนี้นะคะสูงเข้าไป
นี่คือเสียงปู่นะ
เสียงปู่ที่ชัดเจนจะอยู่ด้านนี้นะคะ
เหมือนไหม
เหมือนอยู่ เหมือนมาก มีความเหมือนเลยแหละ
ใช่ไม่ติด
เราจะไปไหว้ขอพร
ท้ายเลย
นาคาเสียนที่สามนะครับผม จุดการเดินทาง
เอาเอาโอ้กูเป็นยังขาไรขาคือต่ำเนี่ย
ถือว่าสบายๆนะ
ยังไงไม่
มีต่ำอยู่
เป็นทางลงซะส่วนใหญ่นะครับ ซ้ายขวา บนล่างนี่โอบอุ้มหุ้มไปด้วยต้นไม้นะ เขียวขจีตลอดการเดินทาง
เอามันไป นี่ไปกระตุ้น
โอเค
จะเคยเห็นทางมันเป็นดูแชร์
ค่อยจะได้รอบ
อยากได้เงินไม่ได้อยากได้ลูก
ขอตังค์
ย่างไปชุดไปไง
แล้วว่าแล้วสิหลุดลงแล้ววะ
เออโลกแย่
กูยันส่งกางเกงขาดบ่ โอ้โหดูความชัน นะ ดีนะเป็นราวเหล็ก <laughs> โอ้
เอาให้
ยาวเลย นะครับ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ เอาถ่ายรูปถ่ายรูป <laughs>
มามามาหลังมา
คักไอ้น้อง ไกด์เรานี่รู้งานจริงๆ
จริงๆไกลหรอก
<laughs>
ไกลแล้ว ที่ไกล ค่อยไปจุดที่สาม
โอเค เราลงมาสู่ พื้นราบอีกครั้งหนึ่งนะครับผม มาดูที่ว่า station ต่อไปนี่ นาคาเสียที่สองจะอยู่ตรงไหนกัน ตามไปครับผม มุมสวย เอา ชั่วโมงนี้เรากำลังไต่ระดับสู่ภาคพื้นดินนะครับผม หลังจากที่
ตอนตอนห้องกับตัวไหนเรา
เดินขึ้น
ตอนห้องมาทางนี้บน
สู่ชั้นบน
คนละทาง
ด้วย ทางขึ้นแบบ advance นะครับ ก็เตรียมกายเตรียมใจเตรียม สภาวะร่างกายให้เต็มร้อยแล้วกันนะ การขึ้นไม่ใช่เรื่องยาก แต่เป็นเรื่องที่โคตรยาก ตอนลงก็ต้องระวัง เพราะความชันนี้ยังไม่ได้ห่างหายไปจากการ ดำดิ่งลงสักเท่าไหร่
สุดท้ายมันคือ
โอ้โหนี่ ถ้าไม่มีเหล็กบันไดเหล็กลงนะ ดูได้เลย หน้าผาหินล้วนๆเลยครับ
ที่นี่ตา
เนอะ
อ๋อมือเช้าเคยทางบ่
ใช่ครับ
โอ
นี่ไง
้
ไอช่องลมเนี่ย ช่องลมแอร์
เออ ไป
ไป ดู อีกยาวนะ
ผมทางอีกอย่าง
เอ่ออะไรนะทางขึ้นมัน A B C ใช่ไหม A B C ถึง L สิบสองชั้น ของการเดิน
ถามใคร
ขึ้นไต่ไต่สู่ระดับเนาะ อันนี้ตอนลงนี่ก็ไม่ใช่ว่าไม่เสียวนะเสียวปี๊ดเหมือนกันนะ อ่า อยู่ภูก้อนเมื่อวานนี่บ่นคำว่าเสียวตลอดทาง <laughs> สอเฮียวอเสียว อุสะกดคำว่าเสียวทั้ง ทุกชั้นเลย โอ้ บาปตายเลย ไปแดนพุทธธรรม พุทธจา ค่อยๆลง
แล้วใส่เป๋าเนี่ย
ฮะ
ใส่เป๋าเนี่ย
ไปเป่า
ใส่เป๋าเนี่ย จุดเรื่องขึ้นหมด
อะไรครับ
เดี๋ยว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 
ใส่เป๋าใส่
ทางไหนวะ
ทางใส่เป๋าไงอ่ะใส่เลยใส่เลย
นี่ไงเขาอยู่ที่
แบตหมดเหรอ
มอพี่หันถือละ
แง่ไปสิวะ
ใส่เลย
เอาเดี๋ยวไปมา โอ้โหเสียบฟ้าไปที่กระตุก
นี่เขาเรียกว่าช่องอะไรนะ
ช่องหินช่องแคบหรือช่องเบลล่า
หินช่องแคบหรือช่องเบลล่าแปลว่าอะไรวะ
แปลว่านางมาแล้วนางเข้าไปถ่ายแล้วพอมีนักท่องเที่ยวมาเห็นเขาก็เลยเข้าไปถ่าย
อ๋อเบลล่าใช่ไหมอ๋อ
ช่องแคบเบลล่า
อ๋อเจ้านี่เอง
เดี๋ยวนะถาม
เป็นช่องช่องอเจ้า เรียกว่าช่องอเจ้าแล้วกัน <laughs> เราเข้าไม่ได้ครับติดพุง ติดพุงนะครับ
มาค่ะมานัก ดาราหลาย
อืม ดาราก็มาย่างตายหลายจอกๆอยู่นี่กันละว่า
เมืองที่กันแล้วก็เฮา
เออ
สร้างกระจอก
อืม หนาเรื่องไอ้แม่พูดได้ก็ได้ อันนี้ อ่ารีเพลย์อีกครั้งหนึ่ง หินดอกเห็ดนะครับผม
เห็ดปวก
หินดอกเห็ด โอ้ทางลงนี่ ดีแต่ว่าไม่ดันตัวเองขึ้นเท่านั้นแหละ <laughs>
แล้วแล้ววันแล้วสิค่ะอยู่กับเราใส่โทรศัพท์ถ่ายได้ปะ
เออ
เออ
อะไรของคุณวะ
พอแล้วเป็นกระเทยสินะจิตแปรปรวน
จิต
จิตใจแปรปรวนเลย
คนบ้าจิตแปรปรวน
จิตแปรปรวนที่ สองที่นะ อยากเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิง
ไปหาว่ามันหลายเดี๋ยวมันก็เป็นอีหลี
สองที่
บอกตอนแรกกูไม่เป็นหรอกมึงพูดบ่อยกูเป็นแม่งเลย
สองที่ สองที่ ผู้แม่เนาะผู้แม่
<laughs> หาว่ามันหลาย
สร้างว่าเล่าเนาะ
มันแต่ลูกชายผู้เดียว
ผู้ชายผู้เดียว
เป็นปั๊บนี่แม่นี่โอ้ยได้ให้ได้เนี่ย
ผู้แม่บ่แล้วมีเมียอยู่ไง พวกผู้แม่นี่สิมีเมียมีลูกเด้ผู้แม่นี่
คือนกซัดไส้บ่
ไม่ใช่เอ้ยผู้แม่
กะหาว่า
ผู้แม่ผู้แม่
<sighs>
แต่บางแดนมา
บึงกาฬ
จมเป็นแฟนแล้วบางแดนเนาะ
สองมือแล้วบึงกาฬ
บางแดนหัวน้ำเนี่ย
อืม
หัวน้ำเนี่ย ที่คือไว้ดอกเขาเพิ่ง
แต่ตรงมาหนาฝนจะไปเที่ยว
เที่ยวไหนครับ
น้ำตกกินนารี
หนังเรื่องหยังก็
ทำเรื่องราคา
อ๋อนะคะ
จะใช้คุณ
อยู่อุทัยนะ
เออ ไอ้หินดาบนี้ก็
ตัวไปก่อน
อ๋อ
ไปก่อนเด้อ
โอเค
จ้า ไม่ไหวเออ
สาวซอยก่อนเนาะ
ตัวไป
ครับผม
เอาเบรกเราบอกครับ
เบรกแล้ว
ก็เบรกดูแท้ บ่ยานเบรกใหม่บ่
โอ้ย มันกัดมันเริ่มสิไหมแล้วค่ะแต่ดูไร
ลงเขาลงทุ่งเกียร์ต่ำ เขาลงเกียร์ต่ำเนี่ย
ไม่ไหว
ใส่เกียร์หนึ่งปล่อยลงรถไปหยัง
กระตุ้นใจ
เดี๋ยวลูกสาวเห็นกันสิว่า พ่อหนูอยากไป ว่าได้
ขึ้นไว้หมดเลยสาวจ้ะ
ลูกสาว
จะขวบแล้ว
ผู้อุ้มขึ้น
เอ่ออยู่ปไออนุบาลสอง
เออกินได้อยู่
สี่ขวบ มันสิแลนขึ้นลงมามันก็สิไข่กินครับ
เจ้าที่อุ้มเอาที่
แต่ซีแมนอยู่ อุ้ยระวัง
แต่ว่าพาแม่แม่นมาก
เลยแม่นนั่งเฝ้าอยู่ตาราง ขึ้นบ่ไหวหรอก
ไม่ใช่กับผ้ากิ๊กมาแต่ไม่ใช่
ฮ่า
พอจีไหม พอจีพามาสิ
เอฟแล้วค่ะครึ่งทางแล้ว
ครึ่งทางแล้วใช่ไหม
ข้างแล้ว
แม่น
เอ่อเห็นแต่ตำบักหุ่งกับปิ้งไก่แล้วลอยมาแล้วนี่
กำลังลอยเข้ามาใช่ไหม
โอ้ยลาบก้อยซอยแซ่ต้มขม หิวข้าว
นี่เห็นที่นี่ อย่างนี้คน เด็ดกิน นี่คือสุมป่าไผ่เราจะไปไปหาหน่อไม้กัน
เออนี่ซุ้มทะลุมิตินะครับผม
เนี่ยไปหาหน่อไม้กันครับ
เอออันนั้นเราไปหาอยู่ไสอยู่
ไปหาหน่อไม้
ราชบุรี
หน่อไม้เนาะ
ผมซึกว่าอาทิตย์หลังๆเฮานี่สิออกแนวเขาป่าเขาดงแล้วเด้อ
เออ
ตะกี้ไปไส
เป็นเป็นแต่มีเห็ดเห็ดเห็ดผึ่งถ้ำเนาะเจ้าบ่เห็ดผึ่งถ้ำ
โคราชเมืองโบราณ
บ่รู้จัก เฮ็ดก็ยังหาบ่เป็นอยู่
ที่ทาง ทางอุบลเห็ดผึ่งถ้ำ
อยู่ซื่อๆเด้แต่หาบ่เป็น
เห็ดมันคนไทยภาคกลางเอิ้น
คนอยู่
เห็ด
ป่าอยู่ภูตัวหาเห็ดเก่ง
เห็ดยังวะ
อยู่อุบลนี่บ้านเล่านี่หาเห็ดเก่งกัน
เห็ดตับเต่า
ก็จังว่าเราบอกมาแต่ละอย่างนี่คือ ก็ได้ได้ยินน่ะแต่ก็บ่เคยหา
เออ
ก็หาก็มาอยู่บ้านเนาะ
ที่
หาบ่เป็นแล้ว
โอเค ขาลงนี่ก็ เล่นเอากล้ามเนื้อฉีกได้เหมือนกันนะครับระวังนะนี่ ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะเนี่ย มันบ่ายโมงเศษจะบ่ายสองได้
ทางไหนเฮ้า
นี่ไงทางเขาพาลงไง
ทางไหนก็ได้ทางไหนก็ได้
ตรงอ๋อตรง
ตรงเลย
ไอ้ฝั่งนู้นเขาบอกทางดี ทางดีมีเซเว่นเขาบอก อึ อึ เออ ลึกลับซับซ้อนกันพอสมควรนะสำหรับป่าภูลังกาเนาะ นี่ขนาดว่า เขาทำสิ่งอำนวยความสะดวกให้เกิดการขึ้นลงได้อย่างสะดวกสบาย ก็ยังรู้สึกว่า <laughs> เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่ ตรงนี้เป็น หินบริวาร ถ้าจำไม่ผิด
ของโอนบ่เออเออ